สวัสดีครับพบกับ Big Car RDD นะครับตัวจริงเรื่องรถหมดสัญญาเช่านะครับรถมือ 2 นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะสำหรับ รถนะครับที่นะครับคาดว่าจะเปิดราคาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่เข้ามานะครับก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีแว่วๆมานะว่าจะมีการเปิดราคานะครับสำหรับรุ่นหัวเดี่ยวนะที่มีตู้แบบนี้นะลักษณะนี้นะเป็น isuzu นะครับเป็น isuzu นะก็ ทั้งหมดนะครับ เป็นปี 23 นะเป็นปี 23 นะแล้วก็จะมีบางอาจจะมีบางส่วนแหละที่เป็นปี ที่ต่ำกว่านี้นะลึกกว่านี้นะก็ แต่ว่ามาบอกข่าวกันนะครับ ให้ทุกคนนะได้เตรียมตัวนะกับการที่จะเปิดราคาสำหรับรุ่น นะครับ Isuzu ที่เป็น ตอนเดียวนะครับแล้วก็มีตู้ทึบนะเดี๋ยวพาไปดูนะสักคันหนึ่งนะสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับก็ ไม่ได้บอกนะครับว่าคันไหนจะเปิดราคานะ ไม่ได้บอกว่าเป็นคันนี้นะครับแต่ว่า ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตให้พี่ๆนะก่อนที่พี่ๆจะได้รู้ราคากันก็คือผมต้องบอกก่อนนะครับมีบางคนนะคอมเมนต์มานะครับก็ ถามกันว่าทำไมถึง มาลงคลิปที่ไม่เปิดราคาไม่มีราคานะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับบางคนนะครับที่เขาต้องการซื้อนะครับ เขาต้องการหารถนะครับมันก็จะ บางทีเนี่ย รุ่นนี้เรายังไม่มีนะครับหรือรุ่นนี้เขายังไม่ถูกใจนะ ผมก็ต้องมาลงอัปเดตนะครับ รุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะเปิดราคากันนะเพราะสำหรับรถนะครับหมดสัญญาเช่าเนี่ยรถเข้ามานะครับก็จะต้อง ทำการตรวจสอบรถนะครับมีขั้นตอนต่างๆในบริษัทนะครับ แล้วก็จะประกาศราคาออกมานะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้ราคานะครับก็เลยยังตอบราคาไม่ได้นะแต่คาดว่านะ ประมาณ 300,000 ปลายๆถึง 400,000 นะครับบวกลบนะใครรออยู่นะเป็นปีใหม่นะครับเป็นปีใหม่เลยปี 23 นะครับก็ อาจจะมี เปิดราคามาไวๆนี้นะใครรออยู่เจ้าของธุรกิจนะครับหรือเอาไปใช้ส่วนตัวนะครับ หรือเอาไปทำรถบ้านนะครับถอด ตู้ออกนะเอาไปทำรถบ้านรถปีใหม่นะไมล์ก็อยู่ประมาณ แสนต้นๆถึงแสนกลางประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าได้ปีใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตัวอย่างสักคันหนึ่งนะครับพาดูตัวอย่างสักหนึ่งคันนะเป็น คันนี้นะ ก็ ปึ๊บเปิดไฟนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่า ภายในนะครับก็ดูใหม่เลยนะครับ ใช้ได้เลยนะเป็นปี 19 นะเมื่อกี้ผมเปิด ดูในส่วนของสำเนาเอ้ยเป็นโทษทีเป็นปี 23 นะครับเมื่อกี้ผมเปิดดูในส่วนของสำเนานะใครหาอยู่นะเจ้าของกิจการนะหรือว่าพนักงานที่จะเอาไปวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะ ว่า มันเป็นปีอะไรนะครับ เป็นปี 23 นะ แล้วก็ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะ คร่าวๆเป็น 150 แรงม้าด้วยนะครับประมาณนี้นะ สำหรับใครนะครับที่สนใจเอาไปทำรถบ้านก็ได้เช่นกันนะหรือว่าใครที่ อยากจะ ไปทำธุรกิจอะไรก็ติดต่อมาได้นะมาคุยกันก่อนนะมารู้จักกันก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ามันเปิดราคาผมก็จะแจ้งให้พี่ๆทราบกันนะครับ ก็เบอร์ผม 0917785117 นะครับ Big Car RDD นะอยู่ที่ นะครับโกดังอยู่ที่ติดกับไบเทคนะครับบางนานะครับติดกับไบเทคบางนานะครับใครมาไม่ถูกมีแชร์ location ไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ทักมานะครับโทรมาสอบถามทักมาดู รายละเอียดกันได้หรือสนใจรุ่นอื่นๆก็บอกได้นะเป็นปี 23 คือมาอัปเดตกันนะผมลืมปิดไฟเดี๋ยวปิดไฟนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาดูด้านในของตู้นิดนึงนะครับ พาดูด้านในของตู้สักนิดหนึ่งนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ เปิดยังไงนะ เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ โอเค นะ ก็ตู้เนี่ยสูงๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้านเอาไปใช้งานต่อนะสบายเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องเสียเงินทำพวกนี้นะหรือใครนะจะเอารถกลุ่มนี้นะครับ ไปทำรถบ้านนะเพราะว่าหัวเดี่ยวนะก็นิยมเอาไปทำรถบ้านแล้วรถที่แรงม้า150ขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำนะ ผมแนะนำที่จะไปทำรถบ้านได้เพราะกำลัง กับน้ำหนักที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันไปกันได้นะสำหรับใครที่จะไปทำรถบ้านก็ได้นะได้ปีใหม่นะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อมือหนึ่งแพงๆอันนี้ก็ประมาณ 400,000 บาทนะครับบวกลบอาจจะ ต่ำกว่านั้นนะ 300,000 ปลายๆนะครับก็สภาพดูดีนะครับสภาพดูดีเลยนะ สำหรับวันนี้มาอัปเดตแต่ว่ายังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะ คือเนี่ยผมพาไปดู ว่ามันมีเข้ามาเยอะนะครับ เข้ามาเยอะมากนะก็ ทั้งหมดนี้นะครับอาจจะ ได้ขายทั้งหมดหรือเปล่านะเพราะว่าของเรามี ฝ่ายเช่าสั้นด้วยนะแผนกเช่าสั้นด้วย นะหรือว่าไปเป็นรถทดแทนนะสำหรับคนที่ รถ เขาเรียกว่าอะไรรถที่อาจจะเข้าศูนย์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปทดแทนได้นะครับ ก็เป็นดูหน้าตากันนะครับอาจจะไม่ได้เป็นปี 23 ทุกคันนะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับพร้อมกับ หัวเดี่ยวที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาอัปเดตแล้วนะครับน่าจะเปิดราคาเร็วๆนี้นะครับ สำหรับรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่หัวเดี่ยวนะ ก็ ผมอัปเดตไปนะครับทั้งคลิป ที่ ก่อนๆแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมเฉยๆนะครับผม ก็จะบอกกันนะครับว่า โกดังเนี้ยเป็นโกดังรถหมดสัญญาเช่านะครับก็มีทั้งรถนะครับรถหรูนะครับสปรินเตอร์แบบนี้ก็มีนะครับรถ Accord นะครับ BM Benz Alphard นะครับ Hyundai นะครับมีหมดนะครับแล้วก็เป็นส่วนของกระบะ นะครับหัวเดี่ยวแคป4ประตู นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะครับ เล็กกลางใหญ่ Vios Altis Civic Camry นะครับ Accord นะครับ หรือว่าเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับเราก็มีนะครับให้ ได้เลือกซื้อกันนะซึ่งต้องบอกว่าโกดังของผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า บางคนมาไม่ถูกนะครับก็อยู่ติดกับรั้วไบเทคนี่คือ ทางเข้านะครับ ของโกดังผมซึ่งมันจะเป็นซอยส่วนตัว นะครับเป็นซอยส่วนตัวอย่างนี้นะใครที่มานะเจอไบเทคนะไบเทคมันเข้าได้2ฝั่งนะของผมอยู่เส้นบางนานะครับ เจอไบเทคชิดซ้ายไว้เลยนะถ้าสุดกำแพงไบเทคเมื่อไหร่นะครับแล้วเห็นซอยนะเลี้ยวเข้ามาได้เลยก็คือซอยนี้นะครับก่อนเข้ามาก็คือ ให้รปภ.นะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ได้ แลกบัตรกันนะครับก็เข้ามาได้ผมก็โทรหาผมก่อนนะในการที่จะเข้ามานะเพราะว่าต้องมีผมพาเข้ามานะครับ หน้าตาของโกดังเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีลูกค้านะเข้ามาทุกวันนะสำหรับ ที่มาดูรถนะครับหรือว่ามา จองหรือว่ามารับรถนะครับก็มีเข้ามาทุกวันไม่ขาดสายเลยนะครับ สำหรับผมก็ได้การตอบรับดีมากนะครับ จากลูกค้านะก็ต้องขอขอบคุณนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็คือโครงส้มนะครับโครงส้มแบบนี้นะก็ จะเป็น รถที่ขายดีนะตอนนี้ล็อตที่แล้วนะ10 กว่าคันคือหมดแล้วนะครับสำหรับโครงส้มนะครับ หมดแล้วนะไม่กี่วัน 3-4 วันนะครับ คือรถเนี่ยมันราคาถูกนะครับเครื่องยนต์นะครับเกียร์ดีมากเพราะว่าอันเนี้ยรถมันไม่ได้ถูกใช้งานแบบขนหนักมานะรถประเภทนี้นะก็ มันทำให้ พี่ๆเนี่ย ได้รถ ที่มีเครื่องเกียร์ดีนะ เอาไปใช้งานในราคาที่ 360,000 คือแพงสุดนะ ถูกสุดผมเห็นก็ 285,000 นะครับเป็นปี 19 นะก็ ปีใหม่ๆนะของผมเนี่ยจะไม่มีปีลึกนะครับมากๆนะเห็นเต็มที่ก็หลุดมานิดหน่อยนะปี 17-18 นะครับ ต่ำกว่านั้นไม่เคยเห็นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับรถ หมดสัญญาเช่าอายุมันก็จะประมาณสูงสุดก็ประมาณ5ปีนะครับนะ ก็บรรยากาศนะสำหรับ ที่นี่นะครับ ค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะครับ ใครที่ต้องการเข้ามาดูรถแล้วเจาะจงรุ่นไหนนะครับบอกผมไว้ก่อนอาจจะเตรียมรถไว้ในโกดังได้นะก็อาจจะไม่ร้อนนะแต่ผมมีร่มไว้เตรียมให้ทุกคนนะก็บางคนบอกว่า ผมก็เตรียมตัวเตรียมใจร้อนมาแล้วแหละนะเห็นจากในคลิปนะครับเตรียมตัวเตรียมใจร้อนมาแล้วก็ <laughs> แต่ผมมีร่มให้นะครับมีร่มให้นะก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ คันนี้นะครับ เอาเป็น Altis นะครับ Altis คันนี้ไม่ 340,000 เป็นไฮบริดนะครับ ขายอยู่ 440,000 ประมาณนี้นะครับขายอยู่ 440,000 นะคันนี้หลุดมานะครับหลุดมานะก็ มีคนจองแล้วก็หลุดนะมีคนจองเลยจอดนานแต่คันอื่นๆเข้าไปหมดแล้วนะครับคันอื่นๆไปหมดแล้วนะ ก็ใครสนใจก็ลองสอบถามมาได้แต่มีเข้าใหม่เยอะนะสำหรับ Altis นะครับแล้วก็ในส่วนของ Vios นะครับก็รอเหมือนกันนะครับรอเหมือนกันหลักๆวันนี้นะครับคือ ใครที่ หารุ่นที่ผมเนี่ยยังไม่มีนะทักมาแล้วนะ ผมหมดนะหรือว่าขายไปแล้วหรือติดจองอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รู้กันนะครับก็ อย่างที่บอกบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาบอกรถที่ไม่มี หรือว่ารถต้องมาบอกรถที่ยังไม่เปิดราคาแล้วจะมาลงคลิปทำไมนะครับก็เป็นเหตุผลนะเพราะคนต้องการซื้อนะครับเขาอยากรู้ข้อมูลนะบางทีผมสื่อสาร ให้คนใหม่ๆได้รับทราบที่ยังไม่เคยคุยกับผมนะ ก็เป็นการสื่อสารทางออนไลน์แบบนี้นะครับก็จะได้รับรู้กันนะก็จะทักเข้ามานะสำหรับคนที่ติดต่อผมแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า มันจะเข้าประมาณช่วงไหนนะครับ ยังไงนะก็จะได้จองก่อนใครเลือกก่อนใครนะครับ ก็จะได้เปรียบนะ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะเป็นรถแบบเมื่อกี้นะครับที่เป็นหัวเดี่ยวนะ ปี 23 22 อะไรก็ว่ากันไปแต่ละคันนะครับ มาบอกข่าวประมาณนี้ใน ส่วนตรงนี้ก็ไม้ก็ประมาณแสนถึง150,000นะแสนต้นถึง150,000ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ ซื้อสดทุกคันนะ บริษัทนะครับซื้อสดทุกคันเนี่ย ไม่เสียแวตเพิ่มนะราคานี้รวมแวตไปแล้วนะครับราคาที่ผมจะแจ้งกับทุกคันที่ขายในโกดังเนี่ย คือรวมแวตไปแล้วนะครับคือ อาจจะไม่ได้เสียแวตเหมือน ที่อื่นๆบางที่นะครับเราพูดราคาที่รวมแวตไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเราไม่ได้ตั้งถูกแล้วค่อยบวกแวตนะเราตั้งถูกเลยนะต่ำกว่าตลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถนะรถหมดสัญญาเช่านะครับเนี่ยกลุ่มนี้นะครับ เป็นรถใช้งานนะที่ขนของอะไรต่างๆเนี่ย แต่ ทุกคันนะครับ ต้องเป็นไมล์แท้เพราะเป็นข้อกำหนดนะ ของแบบรถหมดสัญญาเช่านะ อาคาเนเนี่ยเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับ 100% นะแล้วก็เข้าศูนย์เนี่ยเขาบังคับเข้าศูนย์ตรงตลอดนะเป๊ะๆตลอดนะครับต้องเข้าศูนย์นะเอาไปใช้งานต้องเข้าศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งไมล์แท้แล้วสองการบำรุงรักษาเนี่ยถ้ามันบำรุงรักษาอย่างถูกต้องเนี่ยรถ พี่ๆเอาไปใช้ต่อเนี่ยก็จะใช้ได้ยืดยาวอายุยืนยาวขึ้นนะครับไม่เสียเร็วไม่เสื่อมเร็วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันถึงน่าซื้อนะและอีกข้อหนึ่งก็คือราคาต่ำกว่าตลาดที่ผมบอกเสมอนะ สำหรับรถตู้นะครับ รถตู้ก็ อัปเดตกันไหนๆอัปเดตกันแล้วนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นนะสำหรับรถตู้นะบางคันนะครับอาจจะต่ำกว่าล้านนะ อาจจะต่ำกว่าล้านนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับส่วนเกียร์ธรรมดามัน บางคันมันต่ำกว่าล้านอยู่แล้วนะครับแต่รถที่ผมนะครับ แนะนำนะใครที่อยากจะเอาไปใช้งานส่วนตัวนะครับคือ รถเนี่ย ถามกันเข้ามาเยอะคือมันเป็นเบาะ3แถวนะครับ เบาะ3แถวนะพี่พัดพงศ์นะก็คือพี่พัดพงศ์ก็คือร้านที่อาจจะดังใน วงการรถตู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาทำเบาะ3แถวแบบนี้ได้ก็9ที่นั่งนะครับ รวมด้านหน้าได้อีก2ก็เป็น11ที่นั่งนะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานนะครับ11ที่นั่งแบบนี้นะครับไม่รวมคนขับนะก็จัดไปได้นะเพราะว่า รถเนี่ยครับ เอาไปใช้งานได้หลายรูปแบบนะทั้งใช้ในครอบครัวนะครับทั้งใช้ในส่วนของ ธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นรับจ้างนะครับหรือว่า รับพนักงานนะครับหรือเอาไปใช้ในบริษัทนะครับต่างๆนะหรือเอาไปทำรถบ้านนะรถบ้านเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ทำได้นะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับคือสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ใครสนใจนะเดี๋ยวติดต่อผ่านผมได้นะผมจัดการให้นะซื้อรถไปนะแถมได้รถบ้านนะออกแบบได้ด้วยนะครับ ก็ไปทำกันนะครับออกแบบได้ด้วยนะ ผม สามารถที่ จะช่วยแนะนำได้นะครับ ก็รถตู้เนี่ยแรงม้ามันเครื่อง 2008 อยู่แล้วนะแรงม้ามัน เหลืออยู่แล้วนะเหลืออยู่แล้วสำหรับการทำรถบ้านที่ต้องเพิ่มน้ำหนักเข้ามานะก็ยังไหวสบายๆนะครับ สบายๆอ่ะ HRV นะครับเราก็มีนะเมื่อกี้ผมผ่านมานะ HRV นะสำหรับ HRV ก็เป็นรถของ Honda นะครับ ซึ่ง คันนี้ก็ ผมไม่แน่ใจว่าไปหรือยังนะแต่ว่า จะบอกว่ามันมีมาด้วยนะสำหรับใครที่หานะ สิ่งที่ผมไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลยว่ามีนะก็คือ ยี่ห้อซูซูกิกับนิสสันนะอาจจะมีบ้างประปรายแหละนะแต่ผม ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นโตโยต้า นะอิซูซุนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกโตโยต้าอิซูซุ เนาะแล้วก็มิตซูบิชิประมาณนี้3ค่ายนี้หลักๆนะสำหรับกระบะนะครับ นี่โครงส้มนะครับโครงส้มกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับไปหมดแล้วนะครับใครที่ รอล็อตใหม่นะ ติดตามกันคือโทรหาผมพี่จะได้จองคนแรกๆนะเดี๋ยวผมคัดให้นะไม่ต้องห่วงเรื่องราคามันต่ำกว่าตลาด 6-7 หมื่นอยู่แล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะในล็อตนี้ที่เปิดมานะแต่ล็อตใหม่เดี๋ยวยังรอแต่ว่ามีเข้ามาแน่นอนนะคือเดือนนี้ครับ รถเนี่ยจะเข้ามา 300-400 คันนะ300-400 คันแต่เดือนหน้าจะเยอะกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่า อยากจะซื้อเนี่ยคือ ถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลยนะครับพลาดแล้วคือพลาดเลยไม่จองคืออาจจะไม่ได้รถเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะซื้อรถแบบนี้นะครับรถหมดสัญญาเช่าเนี่ยต้องไวนะครับต้องตัดสินใจได้นะครับแล้วก็ คือต้องพร้อมนะครับ ที่จะจ่ายเพราะว่าการจองเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็คือสามารถที่จะล็อกรถเนี่ยไว้ได้15วันนะครับ พอ15วันแล้วเนี่ย มันจะหลุดนะครับมันจะหลุด การล็อกรถไว้นะครับพี่ต้องมารับภายใน15วันนะครับก็แต่ว่ามาคุยกันนะครับมาคุยกันรายละเอียดคุยกันว่าอะไรยังไงนะครับก็สามารถที่จะแนะนำให้ได้ทุกเรื่องนะ ซื้อสดไปแล้วนะก็มีเรื่องของไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์เนี่ย เรา มีบริการนะครับมีบริการแต่ขอนิดนึงนะครับขอให้เป็น ลูกค้าที่มีประวัติดีนะไม่เคยเสียนะครับ ก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ถ้าใครมีประวัติเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะอาจจะเปลี่ยน ยังไงหาคนในครอบครัวนะครับ ซื้อแล้วเราค้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็ลองมาปรึกษากันได้นะสำหรับ การทำไฟแนนซ์แต่ว่าหลักๆที่นี่บอกแล้วนะครับผมบอกว่าส่วนใหญ่ 90% นะซื้อสดนะครับผมก็ตกใจนะ ว่าเอ๊ะ คือแต่ก่อนก็เคยทำป้ายแดงนะครับทำป้ายแดงนะคนยังไม่ซื้อสดเท่านี้เลยนะบางคนมาซื้อที3คันอย่างเงี้ยครับบางคน3คันเอาไปแล้วนะครับบอกไม่พอนะครับ เอาไปใช้ในธุรกิจนะครับก็ซื้อขอมาเดินเลือกเพิ่มอีกนะครับก็มีนะครับก็มีนะก็ยังไงถ้าใครเนี่ยที่ต้องการซื้อหลายๆคันนะเป็นล็อตใหญ่ๆก็สามารถทำได้นะก็ คุยกับผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลให้นะครับผม ก็ อื่นๆนะครับสำหรับการอัปเดตในวันนี้นะครับคือ ก็พรุ่งนี้นะครับผมก็จะไป ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ VIP นะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ติดตามกันแล้วก็ รอชมคลิปนะ ผมจะลงคลิปให้ดูทุกวันแล้วกันนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ หัวเดี่ยว นะครับ อ่ะ ไปอีกนิดไปอีกนิด กลับไปที่เดิมนะ หัวเดี่ยวทรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บรอสักครู่หนึ่ง หัวเดี่ยวทรงนี้นะ isuzu ปี 22 23 นะครับอาจจะแล้วแต่คันนะ ปี 23 ก็ ไม่แสนต้นๆ ถึงประมาณ150,000นะ ที่ผมให้ดูต้นคลิปนะ ก็จะเปิดราคานะ ยังไงฝากพี่ๆที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมที่เบอร์ 0917785117 นะครับ 0917785117 ที่ขึ้นตรงด้านล่างของคลิปนะครับ หรือว่าในรายละเอียดนะครับ มีเบอร์ผมและ location นะครับ ยังไงเบอร์นี้เป็นเบอร์ แอปเขียวของผมด้วยนะ แอปสีเขียวของผมด้วยที่ติดต่อแชทกันได้นะ ก็ add มาได้นะสำหรับวันนี้นะครับ มาอัปเดตนะ แบบรวดเร็วนะ รู้ข่าวมาก็อยากให้พี่ๆได้รู้กันนะครับ ก็วันนี้ Big Car RDD นะครับ ตัวจริงเรื่องรถหมดสัญญาเช่ารถมือสองนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ